สวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังช่อง Chollada Channel แนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า แอดมินพามารับชมเลขเด็ดจากหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ เลขพิเศษงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์แอดคูเมือง อาม่าให้ลาบคำชะโนด ถมเมืองสิงห์ เด่นบนอาจารย์เต๋า หนุ่มนาว่า อาจารย์เทพพิทักษ์โชค อีกหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ มารับชมรับฟังได้เลยจ้า ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางไม่เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดมินพามาเริ่มดูแนวทาง สอง ตัวบนนะคะงวดที่ผ่านมาให้ เจ็ดหนึ่ง เข้า เจ็ดหนึ่ง งวดใหม่ งวด สิบหก ตุลาคม ให้มา เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์สี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ ตัวเน้นเน้นไปที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์สี่ นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางแอดคมนะคะงวดที่ผ่านมาเข้า สาม ตัวตรงนะคะ ให้ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง งวดใหม่ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ชุด สาม ตัวตรงโต๊ดนะคะ ให้มา เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสอง เก้าห้าสอง หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้า สามเก้าสี่ สามเจ็ดสี่ นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางอาจารย์เต๋านะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม เด่น เจ็ด บนนะคะ ให้มา เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามตัว เก้าเจ็ดห้า หกเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า กันล็อก เก้าห้า นะคะ ต่อด้วยแนวทางให้ด้วยใจ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้มา หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ต่อด้วยแนวทางแอดถมเมืองสิงห์งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เด่น แปด เจ็ด สี่ สอง หก สองตัว เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สองสี่ แปดสอง สามตัว เจ็ดสี่สอง หกเจ็ดแปด แปดเจ็ดสี่ สองแปดสี่ หกสองแปด เจ็ดสองหก สองเจ็ดแปด นะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดพัชมนนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ชุด สอง ตัวให้มา ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามตัว หนึ่งห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า เด่นบน สอง นะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดคูเมืองงวดวันที่สิบหกตุลาคมใบนี้เด่นล่างนะคะให้มามีสามสี่ ห้าสี่ เก้าสี่ต่อด้วยแนวทางอาจารย์เทพพิทักษ์โชคงวดวันที่สิบหกตุลาคมชุดสองตัวหกแปด ศูนย์หนึ่ง สี่หก เก้าสี่ใบนี้ชุดเด่นอาจารย์เทพพิทักษ์โชคงวดวันที่สิบหกตุลาคมสามตัวหนึ่งเจ็ดสี่ สองตัวสี่หกนะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดเคงวดวันที่สิบหกตุลาคมชุดเต็มล่าง มีสามสอง สามเก้า สามเจ็ด สามสี่ สามหนึ่ง สองเก้า สองเจ็ด สองสี่ สองหนึ่งนะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดจงสีเกตงวดวันที่สิบหกตุลาคมแนวทางล่าง มีเก้าศูนย์ ศูนย์หกนะคะ ตามต่อด้วยแนวทางอาจารย์หนุ่มพารวยนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมสามตัวสามหกหนึ่ง สองตัวหกสาม หกสี่ หกห้าต่อด้วยแนวทางคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธงวดวันที่สิบหกตุลาคมสามตัวเจ็ดหกสี่นะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดกลมเกนุตินะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมแนวทางล่างเด่นสองนะคะให้มามีห้าสอง หนึ่งสอง สามสอง เก้าสองนะคะ ต่อด้วยแนวทางอาม่าให้ลาบนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคม ให้มาเด่นสองห้า สี่ห้า สองสาม สองเจ็ด สองสี่ สองแปด สองสอง สองหนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่สี่ สี่แปด สี่สอง สี่หนึ่ง ชุดสามตัว สี่สองสาม สี่สี่สามนะคะงวดที่ผ่านมาอาม่าให้ลาบหลุดนะคะ ต่อด้วยแนวทางหวยแมงปอนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมแนวทางล่างมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด เน้นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปดนะคะ ต่อด้วยแนวทางหนุ่มนาว่านะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมใบนี้สรุปบนนะคะสองตัวมีหกหนึ่ง หกแปด สามตัว ห้าหกหนึ่ง ห้าหกแปด หกหกหนึ่ง หกหกแปดนะคะ ต่อด้วยแนวทางล่างหนุ่มนาว่านะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะคะต่อด้วยใบเขียวเด่นล่างงวดวันที่สิบหกตุลาคมให้มาแปดหนึ่งนะคะ ต่อด้วยแนวทางเจ๊ฟองเบียร์นะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองตัวหกแปด สามตัวสี่หกแปดงวดที่ผ่านมาเจ๊ฟองเบียร์หลุดนะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดต้อยบ้านนาใบนี้แนวทางล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมเด่นสี่กับเก้ามีสองห้า ส สองสี่ สี่สาม สี่เก้า เก้าหก ห้าเก้า หกเจ็ด สามแปด นะคะ ต่อด้วยแนวทางเอดาวเหนือนะคะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม บนเด่น เก้า สามตัว ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัว เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด แนวทางล่างเด่น ห้า มี ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสอง นะคะ แอดมินพามาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขพิเศษนะคะ งวดที่ผ่านมาให้ เจ็ดหนึ่ง ออก เจ็ดหนึ่ง งวดใหม่ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สามตัว หกห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสอง สองตัว หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก แนวทางล่าง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้คอหวยทุกคนได้ชมกันจ้า ข้อมูลทั้งหมดล้วนแต่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ เลขมีเข้ามีหลุดจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆรวยๆไปด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า